สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ฟูลเฮาส์สโตร์นะครับ อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ พอดีผม แวะนะครับ แวะมาซื้อนะ ผมไปทำธุระมานะผมแวะมาซื้อ เป็นข้อต่อตรงนะครับ ข้อต่อตรง PE 1 นิ้วนะครับ ผมจะไปต่อท่อ PE รดน้ำอ้อยของผมนะในสวนนะครับ ผมขี้เกียจโค้งสายผมก็เลยตัดท่อ PE ซอยย่อย แล้วก็ ตรงไหนที่ปลายมันไปไม่ถึงปลายท่อไปไม่ถึงเนี่ยผมก็เอาท่อสั้นๆมาต่อแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวมาได้อันนี้ราคา ข้อต่อตรง PE อันนี้มันเป็น 32 มิลนะ 32 มิล 32 มิลก็คือ 1 นิ้วนะครับ ราคา 60 บาท ราคา 60 บาท เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ครับ นี่ข้อต่อตรง 1 นิ้ว 60 บาท เดี๋ยวถ่ายให้ดูอย่างอื่นด้วยก็ได้มันมีหลาย ๆ อย่างนะ จริง ๆ แล้วถ้ามาซื้อของแบบเนี้ยเมกาโฮมอ่ะมีเยอะกว่า มีหลายยี่ห้อด้วย มีหลายแบบหลากหลายเลย แต่อันนี้ฟูลเฮาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับการเกษตรนะฮะอะไรลักษณะนี้ท่อ PE ข้อต่อต่างๆอ่ะที่เมกะโฮมอ่ะจะเยอะกว่าโอเคครับเดี๋ยวไปจ่ายตังค์วันนี้ก็รดน้ำอ้อยเช่นเคยครับโอเคนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนี่อันนี้ 60 บาทนะข้อต่อตรง PE ถ้าใครใช้อยู่นะครับ ก็ที่ฟูลเฮาส์ก็ 60 บาทนะครับ ลองเปรียบเทียบราคาดูกับที่อื่นนะ ว่าที่อื่นแพงหรือเปล่า แต่ตอนเมื่อ2 ปีที่แล้วผมซื้อที่เมกาโฮมมัน55 บาทเลยนี่แหละ แต่ฟูลเฮาส์สโตร์นี่มัน 60 บาทนะครับครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ